มุกดาหารในนามคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดมุกดาหาร ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารเป็นอย่างที่ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของจังหวัดมุกดาหารในวันนี้ ตามที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบูรณาการทำงานเพื่อลดความเสี่ยง และความสูญเสียเพื่อสร้างความปลอดภัยจากอุบัติเหตุทางถนนตลอดทั้งปี ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดมุกดาหารได้ดำเนินการบูรณาการผนึกกำลังทั้งทหารตำรวจข้าราชการพลเรือนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นองค์กรภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการป้องกันลดเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยสิบแปด ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด โดยใช้ชื่อในการรณรงค์ว่าขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุเพื่อสร้างความตระหนักรับรู้และกระตุ้นเตือนจิตใจสำนึกให้ประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนมีวินัยจราจรรวมทั้งลดความเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุโดยศูนย์ป้องกันการเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยสิบแปด ของจังหวัดมุกดาหารได้มีการจัดตั้งจุดตรวจหลัก สิบสี่ จุด จุดตรวจรองหรือจุดสกัดในหมู่บ้าน ห้าสิบเจ็ด จุด และจุดบริการประชาชน สิบเอ็ด จุด เพื่อรองรับการเดินทางของพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้
ยานบุญราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร วันนี้มีความภาคภูมิใจที่ทุกคนได้มาแสดงพลัง ในการที่จะร่วมกัน สร้างความปลอดภัยให้เกิดขึ้น กับผู้ที่ สัญจรไปมาในพื้นที่ของ มุกดาหาร เป็นที่ทราบกันโดยทั่วหน้าแล้วนะครับว่า ในแต่ละปีเนี่ยเราจะมีกิจกรรมเทศกาลต่างๆและสองกิจกรรมใหญ่ๆก็คือเทศกาลปีใหม่ สากลก็คือตั้งช่วง ระหว่างวันที่หนึ่ง มกราคมแล้วก็ช่วงเทศกาลปีใหม่ ไทยหรือปีใหม่สงกรานต์ก็คือช่วง ในวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เมษายนของทุกปี พี่น้องประชาชนจาก ภูมิภาคต่างๆโดยเฉพาะ ลูกๆหลานๆพี่น้องชาวมุกดาหารก็เดินทางผ่านมา ในเส้นทางต่างๆเพื่อกลับสู่บ้านเกิดเมืองนอน หรือแม้กระทั่งนักท่องเที่ยวต่างๆก็เดินทางเข้ามาเที่ยวชมทัศนียภาพหรือสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในพื้นที่มุกดาหาร การสัญจรไปมาในช่วงนั้นซึ่งเป็นช่วงหยุดยาวนั้น หลายครั้งที่ผ่านมาก็เกิดอุบัติเหตุอุบัติภัยขึ้น ซึ่งเป็นความ ปรารถนาอย่างยิ่งของรัฐบาลที่จะสร้างความปลอดภัยให้เกิดขึ้นลดการเกิดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลต่างๆนั้น ปีนี้ก็อีกเช่นเดียวกันตระหนักรู้แล้วก็ช่วยกันสร้างความปลอดภัยให้เกิดขึ้นกับผู้ใช้รถใช้ถนนในพื้นที่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับ